จิตของเราเนี่ยมันเกิดดับในช่วงระหว่างวันอย่างเงี้ยอยู่ตลอดเวลา แล้วพอถึงจวน เขาเรียกว่าเวลาใกล้จะตาย ช่วงสุดท้ายของชีวิตแล้ว มันจะมีจิตดวงสุดท้ายที่เกิดขึ้นก่อนที่เราจะตาย จิตดวงนั้นน่ะถ้าเกิดขึ้นเขาจะเรียกว่าจุติจิต คำว่าจุติไม่ได้แปลว่าเกิดนะจุตินี่แปลว่าตายแปลว่าดับตัวสุดท้าย ถ้าตอนเราใกล้จะตายแล้วเกิดจิตดวงนี้ขึ้นมา จิตดวงนี้เกิดขึ้น แล้วจะดับลงพอดับลงปุ๊บก็ดับพร้อมกับร่างกายของเราก็ดับไปหมดก็คือตาย พอตายเสร็จปุ๊บมันเกิดจิตดวงใหม่ขึ้นมาเรียกว่าปฏิสนธิจิต คือการจิตที่เกิดขึ้นมาใหม่ซึ่งมันจะเกิดสืบเนื่องกันเลยไม่ได้ขาดช่วงนะตายปุ๊บเกิดปั๊บ อย่างที่เราอาจจะเคยได้ยินมาก่อนเนาะเป็นเรื่องความเชื่อหรือความรู้แบบชาวบ้านชาวบ้านเราจะเข้าใจว่าพอพวกเราตายเสร็จปั๊บ ไอ้ตัวจิตจะเป็นวิญญาณล่องลอยออกมาจากร่าง ร่อนเร่ไป อยู่แถวแถวบ้านบ้างไปหาคนนู้นไปหาคนนี้ไปหาคนนั้นบ้างเพื่อรอเวลาไปเกิดใหม่ อันนี้เป็นความเข้าใจที่ผิด ความจริงแล้วเมื่อใดก็ตามที่เราตายปั๊บมันเกิดใหม่ทันที ตายปุ๊บเกิดปั๊บ ถ้าตายปุ๊บ บุญกุศล มี พอสมควรก็อาจจะไปสุคติหรือถ้ามีแต่บาป เยอะหน่อยก็อาจจะลงไปทุคติ อย่างเช่น พอเวลาเราตายสมมติว่าตายเนาะฟึบ บุญกุศลมีพร้อมไปเกิดเป็นมนุษย์ปฏิสนธิปั๊บมันก็จะไปอยู่ในครรภ์ของมนุษย์คนใดคนหนึ่งเลย ปฏิสนธิทันทีแต่ถ้าตายปุ๊บไปเกิดเป็นเทวดาฟึบ ตื่นขึ้นมาอีกทีก็เป็นเทวดาแล้วก็โตขึ้นมาไม่ต้องโตแบบพวกเราคือเกิดขึ้นมาแล้วมีวิมานพร้อมมีทรัพย์สมบัติบริวารพร้อมทันทีเหมือนกระพริบตาครั้งหนึ่งแล้วก็ตื่นเนี่ยความตายมันเป็นแค่นั้นมันไม่ได้เป็นอะไรที่จะต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปมันฟุบเดียวมันก็เกิดเลย แต่บางคนก็เนี่ยอาจจะเกิดความสงสัยแล้วว่าเอ้าแล้วไอ้ที่เขาเห็นพ่อเห็นแม่เห็นปู่ตาย่ายายเห็นญาติพี่น้องมาหาที่บ้านอันนั้นคืออะไรอ่ะ ความจริงแล้วอันนั้นแหละคือการเกิดใหม่ของเขาแล้ว คือเขาตายแล้วเขาเกิดใหม่แล้วเข้ามาในสภาพแบบนั้นซึ่งพวกเราจะชอบเรียกว่าผี แต่ความจริงแล้วเนี่ยไอ้คำว่าผีของเราเนี่ย ถ้าเชื่อมโยงในพุทธศาสนาว่าเขาเป็น สิ่งมีชีวิตหรือเป็นภพภูมิชนิดไหน ส่วนใหญ่นะที่เราเห็นที่อยู่กับในภาคพื้นมนุษย์ที่อาจจะบางคนเห็นคนตายมาหาอย่างเงี้ยเป็นต้น มันมีได้หลายกรณีคือหนึ่งเขาอาจจะไปเป็นประเภทเปรต หรือเป็นประเภทอสุรกายหรือเป็นประเภทเทวดาก็ได้ เพราะว่าเทวดาที่อาศัยอยู่ในภาคพื้นมนุษย์ก็มี เทวดาที่อาศัยอยู่ตามบ้านเรือนก็มี เปรตที่อาศัยอยู่ใกล้ๆพวกเราก็มีอสุรกายที่อาศัยอยู่บริเวณใกล้ๆพวกเราก็มี ฉะนั้น จริงๆแล้วบางครั้งเขาอาจจะไปเกิดในรูปลักษณ์ใหม่แล้วนะแต่ทำไมล่ะเวลาเขามาหาเราเขาจึงมาในสภาพหน้าตาเดิม สาเหตุที่เขาต้องทำแบบนั้นเพราะอะไรเขาต้องการให้เรารับรู้ว่า เนี่ยคือตัวเขาถ้าเขามาในรูปลักษณ์ใหม่เราจำไม่ได้เราจะไม่รู้จักเขา สมมติถ้าเขาไปเกิดเป็นเทวดานะเทวดาเนี่ยถ้าไปเกิดปุ๊บหน้าตานี้ก็คือจะหล่อจะสวยแบบเกินมนุษย์มนาถ้าลงมาเนี่ยยังไงเราก็จำไม่ได้ เขาจึงต้องใช้ฤทธิ์ของเขาเนี่ยเพื่อเชื่อมกับสัญญาเก่าของเรากับสัญญาของเขาให้รับรู้ได้ว่าเนี่ยคือเขานะ หรือแม้แต่พวกเปรตพวกอสุรกายเขาก็มีฤทธิ์ที่สามารถทำแบบนั้นได้ ในการที่จะกำหนดหมายว่าให้ปรากฏมาในรูปลักษณ์แบบนี้เพื่อให้บุคคลคนนี้เห็น อย่างนี้เป็นต้น ฉะนั้นไอ้ความเข้าใจที่ว่าตายแล้ววิญญาณหลุดล่องลอยเป็นความเข้าใจผิดวิญญาณไม่ได้ล่องลอยแต่เมื่อตายแล้ววิญญาณดับแล้วเกิดใหม่ทันทีตายปุ๊บเกิดฟึบ เรียกว่าเหมือนกระพริบตาครั้งหนึ่งแล้วก็ตื่นเลยเหมือนวูบเดียวเท่านั้นแหละความตาย